เฮ้ยวันนี้มีเรื่องมาบอกว่ะ บีขอพ่อให้ไปทะเลกับพวกเราได้แล้วว่ะ
เฮ้ยเลยไหนวะ
เพราะว่าจะไปเสม็ดว่ะ
เฮ้ยสเม็ดก็เสร็จดิวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮ้ยแว่นไปกับพวกเราเปล่า
เราต้องลองขอแม่ก่อนวะ
โอ้ยลูกแง่ว่ะบีเป็นผู้หญิงนะเว้ยพ่อยังให้ไปเลยไปด้วยกันดิเดี๋ยวจัดสายคนหนึ่ง
ก็เรื่องนั้นนั่นแหละที่แม่เรานะห่วง
โหอะไรวะ
การไปนอนกับหญิงต่างที่ครั้งแรกเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรบ้างวะ
เฮ้ยไม่ต้องเตรียมอะไรแล้วถอดเสื้อผ้าเข้าห้องเลย
โอ้ใช่เหรองั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านายซิง
เออดิ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราขออนุญาตแนะนำเลยเพื่อนซิงต้องสดว่ะ
โอ้โหสดเลยเหรอ
สดดิถุงยางไม่ต้องแล้ว ใช่ไหมแว่น
เฮ้ยจะครั้งแรกครั้งไหนอ่ะใส่ถุงยางป้องกันเอาไว้ก็ดีกว่านะเว้ย
จะใส่ถุงเหรอ ไม่ใส่ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเชื่อดิผู้หญิงอ่ะร้อยทั้งร้อยไม่ชอบให้ใส่ถุงยางหรอก
แต่เราว่าใส่ไว้ก่อนก็ดีกว่านะเว้ยป้องกันปัญหาท้องก่อนวัยอันควรด้วย
โอ้ยท้องเทิงอะไร เสร็จนอกก็เรียบร้อยแล้วหมดปัญหาไม่ท้อง
เฮ้ยถึงไม่ท้องอ่ะก็ป้องกันโรคติดต่อได้นะเว้ยถุงยางน่ะ
เฮ้ยแล้วพวกนายเชื่อป่ะผู้หญิงบางคนแพ้ถุงยางนะเว้ย
เขาแพ้ถุงยางอ่ะ
เชื่อดิถุงยางอะไม่ต้องใช้หรอกชัวร์
เฮ้ยแต่เราว่า
จะมัวเถียงกันเรื่องอะไรวะเลิกเถียงกันเถอะเรื่องใส่ถุงไม่ใส่ถุงเนี่ย ไปดีกว่า
พี่คะ แตงโมไหมคะ แตงโมไหมคะ ใส่ถุงไหมคะ
เชื่อดิผู้หญิงอ่ะร้อยทั้งร้อยไม่ชอบให้ใส่ถุงยางหรอก
ไม่เป็นไรครับ ไม่ชอบใส่ถุง ป้าเอากะเพราหมูสับกล่องหนึ่งครับ
เฮ้ยรู้ไหมวัยรุ่นท้ายซอยอ่ะเขาลือมันเป็นเอดส์ว่ะ
นั่นไง ว่าแล้ว พวกเนี้ยมันไม่รู้จักป้องกัน เอ็งก็เหมือนกันนะเว้ย เที่ยวบ่อยอะป้องกันบ้าง
เออนะไม่พลาดหรอกพกถุงตลอดเว้ย
เป็นยังไงล่ะลำบากไหม บอกให้ใส่ถุงใส่ถุงก็ไม่ยอมใส่
ลำบาก ไม่กล้าไปซื้อไง
จะอายอะไรเขา
พนักงานสวยเซเว่นอะ
จะไม่มีกินอยู่แล้วเนี่ย
ให้ทำยังไงเรื่องมันเกิดแล้วรับผิดชอบกันไปไง
เรียนก็ไม่จบอนาคตก็ไม่มี
รับยาอะไรดีคะ
ยาแก้เมารถเมาเรือครับผม
ยาได้แล้วค่ะใส่ถุงไหมคะ น้องน้องคะใส่ถุงไหมคะ น้องคะน้องใส่ถุงไหมคะ
ใส่ครับใส่ถุงครับผม
ใส่ถุงดีออก บอกต่อรึยัง